สวัสดีครับ AKN Shock up Lab ครับผม วันนี้มาที่ตลิ่งชันนะครับ AKN Shock up Lab Delivery รับเซ็ตโช๊คถึงบ้านครับผม อ่า มาตั้งตั้งแต่เย็นนะครับ จนถึงกลางคืน กับ CRF สามร้อย ครับวันนี้ เริ่มจากการถอดโช๊คออกมาเลยครับ และถอดสปริงโช๊คออกครับ จากนั้นก็เปิดฝาครอบ และทีนี้เรามาดูข้างในกันครับ ก่อนอื่นเป่าด้วยคลีนเนอร์จากทีบอลก่อนนะครับ ทำการเอาถ้วยออกนะครับผม วันนี้ก็เป็น CRF สามร้อย อีกคันหนึ่งนะครับ ที่เกิดอาการย้วย เราก็มาแก้ให้ครับ ให้ขี่ดีขึ้น ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยน่ารักมากเลย ซื้อน้ำซื้ออะไรให้กินแถมถามอีกต่างหากว่าพี่จะกินข้าวไหม เดี๋ยวไปซื้อให้ แต่ไม่เป็นไรครับ รีบทำรีบกลับบ้านกันดีกว่า ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ คือการเรียงชิมวาล์วตามสูตรของเราครับ เพื่อปรับให้มีความแข็งมากขึ้น ในจังหวะทั้งยุบและคืนครับ แต่จังหวะยุบจะไม่แข็งมากเนาะ เพื่อให้หนึบนะ เสร็จแล้วครับ ใส่ซีลให้เรียบร้อย แปะสติกเกอร์เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปครับผม ใส่ง่ายนะครับ CRF ตัวนี้ น็อตเห็นหมดเลย ถึงเวลาให้ลูกค้าไปลองครับ
ช่วงโควิดนี่แย่เลย
เดี๋ยวลองมาฟังคำตอบจากลูกค้ากัน
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ดีกว่าเดิมอีกพี่ นะ
สุดยอดครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับผม AKN Shock up Lab ครับ
สแนปรูป
เรียกใช้ได้เซ็ตโช๊คถึงบ้านครับผม วันนี้ก็จบไปกับ CRF สามร้อย คันนี้ครับ ใครอยากจะเรียกใช้บริการก็โทรมาได้เลยครับ เบอร์อยู่ด้านล่างนะครับผม สวัสดีครับ